เฮียเข้ามาแม่งก็มีตัวฟรีละ
โตนะ
โอ้โห นั่นนอน
ความ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ด่านมีดกัน เออด่านมีดทุยด่านมีดเฮียอะไรเราไอ้บ้า บอม วางระเบิด
เขาทำ
เอออย่างงี้สิ โอ้โหยดีนะที่มันนี่กูเหลือหลายวันนะกูเลยอยากเล่นนะ <laughs> กูไม่มีมันนี่นี่คงจะ เข้าดิเพื่อน เพื่อนเข้าดิ วิ่งหนีทำไมเรา
ที่ไหน
โอ้โห ทำไมมันนี่มันเก็บได้เยอะจังวะ
ไม่มีใครคุ้มเลยเหรอ
แค่หูแทบแตกไอ้ไอ้มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาหลังเราไอ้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 ตายตะกี้ชนะมาได้แม่งเก็บหมดทีมนี่เองทีมกู โอ้โหโหดร้ายอ่ะ มีกล่องเหรอมีกล่องเสร็จโจร โอ้ยยังไม่กล้าบุกว่ะ ขอมันนี่เอาอะไรให้หมดก่อนได้ปะ ค่อยบุก โอ้โห ฟรีสองตัว มันมีโค้กว่ะ กูนี่ถือมันนี่รอเลย มันนี่อันหน้าแม่งเอ้ย มาแล้วนั่น นั่น อุ้ย นอน โอ้
เข้าฮะ
ก็จะหมดแล้ว
เดี๋ยวมาเจอใหม่เดี๋ยวก่อน
แพ้ออกตามสูตร
นี่
ยาบุกแล้วด้วย
อย่าบุกแยะ
เออหลับไปหนึ่งไอเบียร์ระวัง
มาอีกมาอีกหนึ่ง
อ๋อ
มาอีกแล้ว
กูกูก็มาโคกดิ
แหลกว่ะ
เหมือนห้องตะกี้จะเออจะแพ้นะ มาห้องย้ายห้องอื่นไหม เฮ้ยเหลืออยู่คนเดียวอ่ะ เฮ้ยเหลืออยู่คนเดียวอ่ะ อยากเจอว่ามันนี่อ่ะ เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ อ้าว
钱
อ้าว เฮ้ย กูนี่ควายเลย ใครวะ ไม่มีอะไร จัดการดิดินสอ ดินสอจัดการมันนี้ สวย อ๋อโหดร้าย เวทมีนิวเคลียร์ด้วย แอบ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  <laughs> ไม่อยากให้แอบเหรอโห โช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  <laughs> โอ้ยเจอมันนี่ตามหลังมึงเลยนะแม่ นี่โอ้โหใกล้ตายเลยดิมึง โอ้ใส่กระสุนไว้ก็ไม่มี ชนะเฉยเลย เยอะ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  ชอบมากเลยพกเนี่ยเสียงแน่นมาก ชอบชอบ ชอบจริงๆ กล่องเว้ย อีดีนะไม่ปล่อยนะ เฮ้ยย่อ จับแอปดองหน่อย อยู่คนเดียวเองไหวเปล่า โอ้โห บุกบีโอ้ยไปบีเลยเนี่ย ตายเดี๋ยวบอ <laughs> สั่งเขาไปตายเดี๋ยวเธอ โอ้นิวเคลียร์แลกกันนะพวกเนี้ย บุก กูเลย เฮีย จะโหดไปไหน ชิบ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  ไหนดีวะแม่งไปทางไหนก็แม่งไม่ได้วะ ทั้งโฟกเงินทั้งนิวทั้งโอ้โห ฉันกลัวนิวเคลียร์ จะปาโป่งหน้ากูเปล่าวะเฮ้ยอ่ะ หวาดระแวงไปหมดแล้วเนี่ย อุ้ย
ยาวสองยาวสอง
งะ อีกวินเดียวก็ชนะแล้วเนี่ย อีกวินเดียวเอง ถ้ากูมีหมูนี่กูบุกเลยนะเนี่ย เสียดายที่ไม่มีหมู โอ้โหสามตัวรวด เลยสู้ได้วะเหี้ย นี่นี่นี่
ระวัง หายเอ้ยไอ้เนี่ยเนินบีเอ้ยเนินหนึ่ง
เออเนาะ
สองสองสองกล่องซ้ายกล่องซ้าย
กูก็อยากไปอยู่นะไม่เหี้ย
เหลือเหลือเจ็ดสิบเหลือเหลือยี่ห้าแล้ว กล่องกล่องกล่อง
เฮ้ยเหี้ยเกิดอะไรขึ้น
เนินนะเนิน